ผมวินไฮโซ DIY นะครับ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า ไม่ได้ ลง YouTube นานแล้วครับ พอดีมีปัญหานิดหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านบ้านอะไรเหรอ
ขาม
บ้านขามสแกแสงนะครับกำลังจะไปส่ง ผู้ป่วย
อยู่ที่อยู่ที่เซเว่น
ผู้ป่วยที่เป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นมะเร็งระยะที่สองครับ สู้ไหมครับ
สู้ครับ
สองนิ้วเลยครับสองนิ้ว
สี่แล้ว
อ๋ออะไรสี่เลยสี่เลยเหรอ
สี่ชอบสี่
ยังยังไหวเหรอ ตอนนี้แวะพักอยู่ที่ปั๊มปตทบ้านขามนะครับ นี่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เหล้าขาวสองกั๊ก
เอ็มร้อยครับ เอ็มร้อย ผสม กระชายดำบวกน้ำผึ้ง เดี๋ยวว่าจะพักกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อ คิดถึงทุกคนนะครับ ตอนนี้ มาถึงที่บ้านคนป่วยแล้วนะครับ อันนี้บ้านคนป่วยนะครับ สไตล์โมเดล อันนี้คือยานอวกาศที่เรามากับคันนี้นะครับ ในต้นมะม่วงครับ ใหญ่มาก อันนี้ ต้นมะกรูด นี่ครับ สไตล์โมเดล อันนี้บ้านหลังเก่าครับผม เพราะว่าชำรุดทรุดโทรมมากแล้ว ทางแม่ของผู้ป่วยก็เลยให้ทำบ้านสไตล์โมเดิร์นเรื่องจะมาเห่าอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวหือหือหือ โอ้ ครับผม ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน เมื่อยอยู่นะ รอตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลย แม่ก็ไม่อยู่ นี่ครับ บ้านเพิ่งเสร็จครับ ตอนนี้คนป่วยไปเข้าห้องน้ำแล้ว นี่ครับ สไตล์โมเดล นู่นครับ แม่อยู่นู่นครับ อันนี้ข้างบ้านครับ ข้างบ้านครับผม แม่ถางหญ้าอยู่นู่นครับ พื้นที่ สามร้อยกว่าไร่ ไม่เอาละครับ แม่ตำไอ้นั่นเป็นไหม ตำกล้วยอะ กล้วยดิบอะ ผมเดินไปเดินมามองเห็นเสาอากาศของทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้คือทรานซิสเตอร์ยี่ห้อทานิน ของแท้ครับผม นี่ครับเสาอากาศ สุดยอดครับ ไม้หนีบผ้ากับลวด เราจะไม่ลองเปิดนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะเสียครับ นะครับ
ใจจะดู
<laughs> ถ่ายวิดีโอแม่ กล้วยดิบมานะครับกล้วยดิบ
การ์ตูนไป ดิบเลยนะ
อยากกินตำเนาะ
ตำตับ
ผมตำไม่เป็น
เนี่ยตอนนี้เป็นเราไปตำที่
ได้กล้วยดิบนะครับ
เอาไปตำก็บ้านมันน่ะ มันมีอยู่เจ็ดหวีเด็ดมีแค่เดียว
ถึงบ้านแล้วนะครับ เป็นไงครับ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
เราว่าจะบ่ายโมงเนี่ยบ่ายต่อ
ประมาณเที่ยงเนาะ
วันเที่ยง กินข้าวเที่ยงกันยัง
ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าเลย นะครับ จบคลิปแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมครับ
ร้าน ร้าน